จากกระแสหมอลำสาว ยกลูกให้ลุงป้า เอาไปดูแลตามกฎหมายนั้น ท่านทนายดังได้ว่ามาแบบนี้ค่ะ จะทำอะไรต้องคิดเยอะๆ โดยทนายพัฒน์ได้ออกมาโพสต์ว่าแบบนี้ค่ะ บิดามารดาไม่สามารถยกอำนาจการปกครองบุตรให้กับบุคคลอื่นได้ แฮชแท็ก อย่าหาทำ จากโพสต์ดังกล่าวนี้โซเชียลเม้นกันสนั่น แต่ละคอมเมนต์เดือดสุด โดยเหล่าบรรดาชาวเน็ตได้เม้นกันไว้ว่าแบบนี้ค่ะ การศึกษาสำคัญ สงสัยลืมศึกษามา ฮ่าฮ่าต้องแยกแยะระหว่างฝากเลี้ยงให้ดูแลทุกเรื่องกับอำนาจการปกครองคนที่ไม่ใช่บิดามารดา ทนายตามทุกกระแส จับบักกอกบิดา ดูรายการมาล่าสุด อย่าหาทำค่ะ คอยละงึด ดีใจแทนผู้ใหญ่บ้านค่ะ เห็นเขาบอกมีทนายรับทราบนี่คะ ทนายคนนั้นไม่แนะนำหรอคะ อีกอย่างทำอะไรไม่เห็นหัวคนเป็นพ่อเลย มีเงินมีทองอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีสมองด้วย ว่าตัวเองในบัญชีมี 0.00 เขาถึงบอกว่าการศึกษาสำคัญ คนบางคนจะรู้ไหมครับ ตอนเรียนไม่ตั้งใจก็แนวนี้ล่ะ ขอถามค่ะ เลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบเบาะ พ่อไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู แม่ส่งแต่ไม่เคยเลี้ยง ไม่เคยดูแล อยู่กับเรามาตลอด ถามเด็กว่าไปอยู่กับแม่ไหม เด็กบอกไม่ไป จะอยู่กับทางนี้ซึ่งเป็นยาย แบบนี้จะทำยังไง คอยอย่างชั่ว ในที่สุดคำตอบก็มา ขอบคุณค่ะคุณทนาย จดตั้งแต่เมษาก็ว่าอยู่ เกิดมาก็เพิ่งจะได้ยินนี่แหละว่าได้ยกลูกตัวเองให้ลุงกับป้า ดูและได้มอบกรรมสิทธิ์ ยกลูกตัวเองให้คนอื่น ทั้งที่พ่อแม่ยังอยู่กันครบ แสดงว่าคนเป็นแม่ไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะมีความสามารถดูแลลูกตัวเองได้ แต่ถึงยังไงคนเป็นพ่อก็ยังสามารถดูแลและเลี้ยงลูกได้ดีกว่า มีความรับผิดชอบได้ดีกว่าคนเป็นแม่ แบบนี้ลูกควรจะอยู่ในการปกครองของใครดี ได้ฟังแล้วยังถึงกับอึ้งเลยทีเดียว มีแบบนี้ด้วย ยกสิทธิ์ขาดให้คนอื่น แล้วพ่อเด็กล่ะ เขาก็มีสิทธิ์ในตัวลูกเขาไม่ใช่หรือ อย่าลืมว่าลูกก็ใช้นามสกุลของพ่อเขาอยู่ อย่างว่าล่ะนะ มันมีเหตุผลของมันอยู่ 1 2 3 4 เอะอะก็ 1 2 3 4 อะไรยังไง เป็นแม่คน แต่มีสมองคิดสักนิดก็ดีนะ ฟังในการสัมภาษณ์ที่สื่อถาม เหมือนจะอยากให้ผัวส่งเสียเลี้ยงดู อยากได้แต่เงิน support แต่ไม่ให้สิทธิ์พ่อ แต่ไปยกลูกให้สิทธิ์ขาดกับคนอื่น มันใช่ไหม จะมีผัวใหม่ก็มีไป ทำไมถึงยกลูกให้ลุงป้ามีสิทธิ์ สิทธิ์ขาดอยู่กับลุงป้า 1 2 3 4 โอ้ย ชีวิตจริงยิ่งกว่าในละคร และจะให้ตอบแทนคุณพ่อแม่เช่นไร ดูแล้วบอสบิ๊กชนะแน่ๆ แม่ไม่พร้อม คำนี้ล่ะที่ผู้ใหญ่บ้านจะได้ครอบครองลูกทั้งสองเมื่อขึ้นศาลเพราะแม่ให้คนอื่นดูแลลูก มันก็เท่ากับคนเป็นแม่ไม่มีศักยภาพดูแลลูกได้ ตอนออกรายการก็แอบคิดอยู่ว่า เอ้า เด็กยังมีพ่อที่พร้อมดูแล แต่แม่ยังไปแอบทำให้ลุงกับป้า พอทนายโพสต์ใจฟูเลยค่ะ บิ๊กมีโอกาสเต็มๆ ให้เขาพูดเยอะๆ จะได้เป็นผลดีกับอีกฝ่าย พูดออกมาแต่ละอย่าง ฟังแล้วอยากจะขำ ลูกตัวเองยกให้คนอื่นปกครอง ฉันเกิดมา ฉันก็เพิ่งเคยได้ยิน มันมีเหตุผล 1 2 3 4 นู่นนี่นั่น อาเอออาเออ เขาว่าเขาปรึกษาทนวยแล้วว่าซ่าน ฮ่าฮ่า บ่แม่นถูกทนวยต้มแล้วบ่ เพิ่งเคยได้ยิน ทำไปได้เนาะคนเรา ไม่มีปัญญา ก็ให้พ่อเขาเลี้ยง พ่อเขามีเงิน จบตั้งป.ตรี แต่สมองไม่มีเลยนะ อายแทน บิ๊กฟ้องเรื่องนี้ด้วยเลยจ้า และเอาลูกๆมาอยู่กับตัวเองซะ รับรองน้องๆ จะพัฒนาการดีขึ้นมากกว่านี้ อันนี้อะไร ดูเด็กๆ ร่างกายอ่อนปวกเปียกจัง 1 2 3 4 ทำไปแล้วค่ะ ทำไงดีทีนี้ คือปึกแท้ปึกคักแท้นางนั่นแหม งึดเนาะ ไปขายโง่ให้คนทั้งประเทศเห็น น่าอาย รักทนาย รู้จักทันทุกสถานการณ์จ้า รักนะคะ นอนหลับแล้วเรา เขาคงไม่รู้ พ่อยังอยู่ แต่ไปมอบอำนาจให้ลุงกับป้า บ่ได้หนังสืออีหลีเนาะ บ้าไปแล้ว ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก อายแทน สงสารเด็กตาดำๆ ทำไมมีคนทำคะคุณทนาย ไผว่าสาวพรบ่ได้หนังสือ ครูแจกอยู่เด้อ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์อีกแล้ว จะเลิกขายขำกี่โมง มันมีเหตุผล 1 2 3 4 ก่อนคิดต้องสมองล้วนๆ แม่นบ่บ่าวทนาย เพิ่งเคยได้ยิน ทำไมถึงทำแบบนั้น แม่ไม่มีปัญญาดูแลดิ ถึงให้ลุงกับป้า พ่อเขาก็พร้อมดูแลเด้อสาว อ่านคอมเมนต์ ไม่ได้อ่านขายหัวเราะ ทำไมขำ งงตัวเอง แบบนี้พ่อมีสิทธิ์เอามาใช้ต่อสู้ในคดีขอสิทธิ์เลี้ยงลูกแบบ 100% ได้ปะคะ ในเมื่อแม่ไม่พร้อมที่จะดูแล โดยได้ทำการยกอำนาจการปกครองบุตรให้คนอื่น แทนที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆ ดูแลแทนแบบนี้ หากแม่ไม่พร้อมจะเลี้ยงดู ลำดับการเลี้ยงดูต่อก็ต้องเป็นพ่อ คดีพลิก อ้าว อ้าว อยากเอาชนะสามีเก่าล้วนๆ แม่นางคนนี้ นางคิดว่านางฉลาด คงโดนทนายต้ม ร่างเอกสารให้เซ็นแหละ การยกลูกให้คนอื่น หรือบุตรบุญธรรม ต้องแม่และพ่อเซ็นร่วมกัน ถึงไม่ได้จดทะเบียนสมรส เขาก็เป็นพ่อ มีสิทธิ์ต้องรับรู้และยินยอม แม่เซ็นคนเดียวไม่ได้ สิทธิ์ดูแลลูก 100% ที่แม่ แต่แยกให้ออกคนละเรื่องนะ กับแอบเซ็นลูกให้คนอื่น โดยพ่อไม่รู้ มันไม่ได้ เราเม้นไปหลายโพสต์ละ ใช่ค่ะ แค่ดูแลเรื่องผู้ปกครองนักเรียน ตัวแทนได้ ประชุมแทนได้ อย่างอื่นไม่ได้ อย่าหาทำ ก็ทำไปแล้ว ทำไงดีคะ เห็นแล้วมันขัดใจจริงๆ พูดในฐานะแม่ แต่ไม่คำนึงถึงจิตใจคนเป็นพ่อ มันน่านักเชียว ปึกแล้วปึกอีก โดนทนายหลอกเอาเงินอีกแล้วมั้ง ได้ยินเมื่อวานก็แปลกใจเหมือนกัน ทำไมไม่ปรึกษาคนเป็นพ่อบ้าง คนที่รับปกครองคิดอะไรอยู่ เข้าใจอยู่นะว่ารัก แต่อย่างน้อยๆ ควรให้เกียรติคนเป็นพ่อในสายเลือดบ้างก็ดีนะ ใช่ครับ ขายโง่มาก เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกจากคุณแม่นี่แหละ คือ RR 1234 ก็เพิ่งเคยได้ยินเพื่อนว่านี่ละงึด มีแต่แม่ บ่มีพ่อก็บ่มีลูกนะจ๊ะ ก่อนมีลูกมันต้องมีพ่อก่อนนะจ๊ะ อ่านเจอมาแบบนี้ค่ะ ตรงกันค่ะ มาตรา 1566 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ได้กำหนดให้บุตรซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต้องอยู่ในอำนาจปกครองของบิดาและมารดา ซึ่งบิดาหรือมารดาคนใดคนหนึ่ง สามารถใช้อำนาจปกครองได้โดยลำพัง แต่จะสละอำนาจปกครองบุตรให้บุคคลอื่นไม่ได้ จริง ลูกคนนะ ไม่ใช่ลูกหมาลูกแมว จะยกให้ใครดูแลก็ได้ ตามใจเหรอ ตลก ชัดเจนเลย พ่อเขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ 555 ให้ยายเลี้ยง แล้วไปมีผัวใหม่ แล้วบอกว่าทำถูกตามกฎหมายด้วยนะ เขากลัวสมบัติรั่วไหลมั้งคะ 555 เหมือนเล่นขายของ เย่เย่ดีใจจัง มีความหวังแล้วคุณพ่อ และนี่นะคะ ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ต เรียกได้ว่าดุเดือดกันเลยทีเดียวค่ะ